สวัสดีค่ะ วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ ออยและพี่หนึ่งจะพาทุกคนมาชมบ้าน 3 หลัง 3 แบบ 3 สไตล์ในพื้นที่แปลงเดียวนั่นก็คือ แบบบ้าน
HAVANA B
HAVANA B เป็นแบบบ้าน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำค่ะ
2จอดรถ
2 ที่จอดรถแล้วก็ 1 ห้องครัวและห้องรับแขกขนาดใหญ่เป็นรูปตัว L นั่นเองค่ะ บนพื้นที่ขนาด
331 ตารางเมตร
แล้วก็เห็นพี่หนึ่งบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่พิเศษ
ใช่
พิเศษยังไงคะพี่หนึ่ง
<laughs> คือพิเศษกว่าพื้นที่โซนอื่นๆในประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโซนนี้คือเป็นโซนที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการอำเภอบางพลีอยู่ในตำบลบางปลาบางโซนบางปลาบางบ่อโซนนี้พื้นที่ดินเนี่ยจะค่อนข้างจะนุ่ม
ค่ะ ค่ะ อ
นะครับ เพราะฉะนั้นื
ม
ในการออกแบบเสาเข็มตามมาตรฐานเดิมของเราเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งลึก 21 เมตร
โอเค เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ต้องบอกลาพี่หนึ่งไปก่อนแล้ว เดี๋ยวออยพาทุกคนไปชมแบบบ้านนะคะ ภายในทั้ง HAVANA B นะคะ แล้วก็ Classic A นั่นเองค่ะ เดี๋ยวตามออยมาเลยนะคะ ลาพี่หนึ่งด้วย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ HAVANA B นะคะ แบบบ้านหลังแรกนะคะ ของ HAVANA B ที่สร้างเสร็จแล้วโดยอุ่นใจนั่นเองค่ะ พอเราเดินเข้ามานะคะนี่เลยเราก็จะเจอกับห้องโถงนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นรูปตัว L ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ แบบนี้ โดยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะยาวเป็นแบบนี้ เชื่อมต่อกับด้านนอกด้วย สามารถเปิด กระจกนะคะ เปิดประตูบานใหญ่แบบนี้ และเดินออกไปข้างนอกได้แบบนี้เลยค่ะนี่ <laughs> เวลาเรามีแบบว่างานปาร์ตี้งานอะไรกับเพื่อนๆนะคะ เปิดตรงนี้แล้วก็อ้าวมีอีกโซนหนึ่งอยู่ตรงนั้น เราสามารถแบบเดินเชื่อมต่อหากันได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ เราก็อาจจะวางตรง นี้เลยอะไรนะคะ โต๊ะทานอาหารแบบใหญ่ๆแบบตรงนี้ได้เลย เพราะว่าเราอยู่ข้างกันกับห้องครัวนั่นเอง แต่ก่อนจะไปดูห้องครัวเดี๋ยวออยพาไปดูห้องน้ำรับแขกก่อนนะคะ นี่เลย นี่ อันนี้เป็นห้องน้ำรับแขกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นขนาดไซส์กำลังพอดีนะคะ เราสามารถนั่งได้แบบนี้แล้วก็ สามารถล้างมือตรงนี้ได้เลยนะคะโอ้กระจกก็ใหญ่มากทำให้ห้องดูแบบไม่เล็กไม่แคบนะคะ นี่เลย ว้าว แล้วก็ข้างกันนะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนชั้นหนึ่งนี่ว้าวขนาดใหญ่เลยทุกคน ว้าวกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจกนี่บานใหญ่แบบนี้ ว้าวโอ้โห ลมดีมากนะคะ เปิดลมรับลมเข้ามาแบบนี้ทำให้ห้องเราแบบโปร่งโล่งนะก็แบบสามารถไล่ลมไล่อากาศอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเขามีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ โอ้โห ห้องน้ำก็ใหญ่มากนะคะทุกคนมีเคาน์เตอร์ที่แบบล้างมือล้างหน้าตรงนี้ได้ชักโครกนะคะสุขภัณฑ์ครบเลย แล้วก็แยกโซนเปียกแบบนี้ นี่ <laughs> นี่นะคะโอ้โห shower มีแบบโอ้โหทุกอย่างครบครันนะคะ พอดีเลยแบบนี้ ว้าว หลังแบบโอ้โหอาบน้ำได้นะคะ แบบนี้เลยกว้างๆแบบนี้ ในห้องนอนห้องน้ำของห้องนอนชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวออยพาไปดูห้องครัวที่ชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ ของเราลูกค้ามีการต่อเติมเพิ่มด้วยเดี๋ยวออยพาไปดูกันว่าเติมตรงไหนนั่นเองนะคะ นี่โอ้โหเข้ามาห้องครัวกว้างมากทุกคนค่ะห้องครัวแบบไซส์อย่างนี้เลยนะคะบาร์ก็คือโอ้โหเคาน์เตอร์ยาวมากนะคะ มีแบบชั้นวางนะคะ มีแบบ ชั้นให้เก็บของอย่างนี้เลยโอ้โหข้างในก็แบบทำอย่างดี ต้องบอกว่าหลังนี้นะคะ เป็นอีกหลังหนึ่งที่แบบถูกใจเอามากๆด้วยฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะคะ แบบตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ นี่เลยมีแบบโอ้โหอุปกรณ์ครบครันอย่างนี้ และนี่เลยอย่างที่ออยบอกว่าลูกค้าของเรามีการต่อเติมเพิ่มด้วยทางด้านหลังนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูนะคะนี่ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์ เราอาจจะพักวางสิ่งของวางนั่นวางนี่ได้นะคะ จ้า <laughs> เข้ามาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนซักล้างนั่นเอง ลูกค้าจะเป็นแบบซักตรงนี้แล้วก็ แขวนผ้าตากตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ข้างกันลูกค้าของเราก็ยังมีการทำครัวไทยเพิ่มอีกด้วยนะคะ อาจจะแบบเอ้ยข้างหน้าไม่พอข้างในไม่พอเรามาทำตรงนี้ให้อีกหนึ่งที่ใหญ่ๆ จุกๆแบบนี้เลยนะคะโอ้โหเชื่อได้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านใหญ่นั่นเองอย่างที่บอกว่าเรามีทำแบบหลายๆหลังรวมกันเชื่อเลยว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นแบบครัวกลางสำหรับทุกบ้านหรือเปล่าเอ่ย <laughs> นะคะโอ้โหแล้วอุปกรณ์เครื่องครัวคือครบครันมากๆนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูชั้น2นั่นเองนะคะตามมาเลยค่ะ ทุกคนคะก่อนจะไปชั้น2เดี๋ยวพามาดูห้องเก็บของกันนิดนึงนะคะ นี่ทุกคนห้องเก็บของใหญ่มาก เนี่ยใหญ่มากจริงนะคะ ห้องเก็บของใหญ่ถามว่าดียังไง การที่เรามีห้องเก็บของใหญ่มันจะทำให้บ้านเราไม่รกนะคะ ถามว่าเอ้ยตรงนี้หมดยังนะคะ นี่เข้ามาได้อีก <laughs> โอเค เดี๋ยวออยพาไปชมชั้น2กันค่ะตามมาเลย ว้าว พอขึ้นมาชั้น2นะคะทุกคนก็จะเจอกับอย่างแรกเลยโถงบันไดตรงนี้คือแบบสูงมากแล้วก็มี chandelier แบบรองตรงนี้คือมันทำให้บ้านดูโปร่งดูแบบดูหรูหราดู luxury สุดๆและชั้น2ของเรานะคะมีทั้งหมด4ห้องนอน4ห้องน้ำเดี๋ยวไอพาไปดูห้องแรกก่อนนะคะ ว้าวนี่เลยห้องแรกนะคะคุณลูกค้าของเราน่าจะทำเป็นห้องพระแน่นอนเลยนะคะนี่กว้างมากนะคะแล้วห้องนี้มีกระจกรอบเลยเห็นวิวได้แบบโอ้โหรอบทิศทางอย่างทุกคนกระจกใหญ่มากนะคะสามารถเปิดได้จริงทั้งหมดนะคะตรงนี้เหมือนกันบานใหญ่4บานเลยสามารถเปิดได้จริงทั้งหมดนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเรามีห้องน้ำในตัวด้วยทุกคนค่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูนี่เลยว้าวห้องน้ำ โอ้โหห้องน้ำเราเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มทุกห้องนะคะมีเคาน์เตอร์แบบว่าล้างมือใหญ่แบบนี้กระจกใหญ่แบบนี้นะคะแล้วก็นี่เลยชักโครกมีมุมอาบน้ำครบเหมือนกันนะคะทุกห้องเลย แบบนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องต่อไปนะคะ ว้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องนอนที่2ของชั้น2นั่นเองนะคะห้องนี้เลยกล้องนี้ก็คือกว้างพอสมควรเหมือนกันนะคะตรงนี้เราอาจจะวางแบบว่าอุ๊ยเตียงนอนนะคะฝั่งนี้เรามาวางแบบอุ๊ยชั้นแบบ อะไรนะตู้เสื้อผ้าวางแบบโต๊ะไว้แต่งหน้าแสงกำลังเข้าพอดีเลยบวกกับกระจกใหญ่มากแทบจะแบบเต็มพื้นที่แบบของ ตัวห้องของเราเลยนะคะแบบนี้สามารถเปิดได้จริงเหมือนกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญเรามีห้องน้ำในตัวด้วยโอ้โหห้องน้ำห้องนี้ใหญ่มาก ห้องน้ำกว้างมากทุกคนค่ะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตรงแบบตรงล้างมือตรงนี้นะคะกระจกให้มาใหญ่ๆแบบนี้เหมือนกันทุกห้องเลยนะคะแล้วก็กระเบื้องเนี่ยเราปูให้ตั้งแต่พื้นจรดเพดานอย่างนี้ อย่างนี้เลยสวยๆ เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปนะคะ เดี๋ยวเว้นห้องนี้ไปก่อนเดี๋ยวไอพามาดูห้องนี้ก่อนนะคะ <laughs> เชิญเลยค่ะ ว้าวห้องนี้ก็พิเศษไม่แพ้กันนะคะห้องนี้ก็เป็นแบบเขาเรียกห้องนอนห้องที่2ที่ น่านอนมากนะคะเพราะว่าอะไรห้องนี้ค่ะเรามีกระจกแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยซึ่งมีระเบียงข้างนอกด้วยและถามว่าไปได้จริงไหมอ้าวเราสามารถเดินออกไปได้จริงนะคะอย่างนี้เลย ว้าว นี่ทุกคนค่ะห้องเราสามารถเดินออกมาได้แบบนี้เลยเดินแบบได้รอบๆอย่างนี้เลยนะคะ <laughs> เดินได้อีกไหมเดินได้อีกทุกคนค่ะเดินได้ไปถึงข้างๆเลยข้างบ้านอย่างนี้เลย ยาวๆ บ๊ายบาย <laughs> นี่ โอ้โห บรรยากาศดีมากแล้วก็ลมแบบเย็นมากดีมากอะ ฟินอะ คืออิจฉาลูกค้าของเรามากๆนะคะเพราะว่าคือบ้านสวยทำเลดีวิวดีโอ้โหบรรยากาศก็ดีมากๆนะคะนี่ เดินออกมาแบบตอนเย็นๆแบบนี้คือแบบโอ้โหสุขใจจริงๆนะคะ และสุดท้ายนะคะอาจจะพาทุกคนไปชม Master Bedroom <laughs> ของเรานะคะว่าจะพิเศษขนาดไหนเดี๋ยวลืมห้องนี้ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยทุกคนค่ะเชิญเข้ามาดูก่อน <laughs> นี่เลยห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แต่ละห้องนะคะสีของเขาก็จะมีความแตกต่างกันตามที่ลูกค้าของเรามีการเลือกเองนั่นเองนะคะอยากได้แบบไหนสีไหนกระเบื้องแบบไหนคือบอกเราได้เลยนะคะเราจัดให้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะนี่จนรังสรรค์ความสวยมาเป็นแบบนี้นี่เอง โอเคค่ะตามมาเลย พร้อมยังคะ1 2 ทาดา ว้าว คือห้องนี้แบบชอบมากทุกคนค่ะมันกว้างมากมากมากคือกว้างมากจริงแล้วก็มีกระจกแบบรอบทิศทางกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้และที่สำคัญกระจกตัวนั้นนะคะหรือว่าประตูเนี่ยสามารถเปิดออกไปได้จริงใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคนค่ะ นี่ โอ้โหมองเห็นบรรยากาศตัวบ้าน กับซุ้มโค้งแบบนี้คิดดูสิคะว่าเราอะถ้าเกิดมีบ้านหลังนี้เป็นของตัวเองอะเวลาเราแต่งตัวสวยๆมายืนโพสท่าแบบเนี้ยตรงเนี้ยคือมันจะแบบหรูหรามันจะแบบสวยขนาดไหนเราแบบเหมือนได้ไปโรงแรมทุกวันนะคะทุกคนโอ้โหมันแบบ work มากจริงนะคะนี่ และนอกจากนี้ทุกคนค่ะไม่ได้มีแค่ ห้องใหญ่ไม่ได้มีแค่ประตูใหญ่ออกไปข้างนอกได้เรายังมีห้องในนี้อีกหนึ่งห้อง ตามมาเลยค่ะ นี่เลย นั่นก็คือ walk-in closet นั่นเองนะคะหรือว่าท่านใดไม่ได้อยากจะทำเป็น walk-in closet จะทำเป็นห้องแบบทำงานก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะแล้วก็นี่เลยมีห้องน้ำในตัวและห้องน้ำ ว้าวทุกคนใหญ่มาก ดูสิคะเหมือนอยู่โรงแรมจริงๆคิดดูสิว่าถ้าเกิดเรามีห้องน้ำสวยๆแบบนี้มีแบบ shower แบบนี้ เราจะแบบฟินแค่ไหนคะทุกคน คือแบบและสวยมากงานดีมากคือแบบอ่างใหญ่มากตอนนี้พูดอยู่คือแบบอยากลงไปเลย <laughs> อยากไปแช่น้ำมากนะคะทุกคน โอ้โห เรียกได้ว่าเราออกแบบมาอย่างดีนะคะ ห้องก็คือใหญ่ โอ้โห แล้ว shower ห้องนี้คือแบบ อ่างตัวนี้ก็คือแบบ กว้างมากกระจกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ทีมงานของเราก็คือแบบรังสรรค์ออกมาทุกพื้นที่ได้อย่างดีจริงๆนะคะ ออกแบบมาแบบ โอ้โห สุดจะแบบ เป๊ะปังนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่ฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วค่ะ อยากจะมีบ้านสวยๆแบบนี้บ้างนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ ที่อุ่นใจเรามีหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok Line แอดนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเข้ามาที่บริษัทเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ